สวัสดีครับนะครับผมช่างหัดนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมา test นะครับ คอร์สปั่น Low นะครับ ตัวบนสุดนี้นะครับ ก็วิธีการต่อวันนี้ก็คือผมใช้นะครับเอาสัญญาณเข้าจากโทรศัพท์นะครับ มาเข้าที่คอร์ส สี่ทางของ Turbo Boost ตัวนี้นะครับ แล้วก็ แยกจากนะครับ ช่องเบสนะครับของคอร์ส Turbo Boost ตัวนี้มามาเข้าที่ช่อง in นะครับของตัวปั่น Low ตัวนี้นะครับ แล้วก็ออก จาก ปั่น Low ตัวนี้มาเข้าที่ power เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะครับ นะครับพอปิดแล้วนะครับ นะครับอันนี้มาเสียงมาจากคอร์ส Turbo Boost จริงๆนะครับ เป็นเบสสายนะครับ แนวลึกๆแน่นๆนะ แนวแบบแข็งๆสั้นๆนะ อันนี้แบบ นึบๆ ครับแล้วเราก็มาปรับ ความนุ่มความแข็งที่คอต้นทางได้อีก อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ test แนวเสียงนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ ใครที่ใช้ Turbo Boost ตัวนี้นะครับ cross Turbo Boost สี่ทางไม่ว่าจะเป็นสามทางสามทางหรือสี่ทางของผมเนี่ยนะครับ ก็สามารถเอา cross Low ตัวนี้ไปปั่นเพิ่มได้อีกนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยนะครับเอ่อ cross Turbo Boost เนี่ยมันจะมีจุดจุดหนึ่งนะครับ ที่มันจะเป็นเหมือนจุดอ่อนก็คือตรงที่ว่าถ้าต้นทางเสียงมาไม่ดี ปลายทางเสียงก็จะออกไม่ครบด้วย บางที mix บางรุ่นนะครับ เบสมาไม่ลึกนะครับ mix บางรุ่นเนี่ยเบสนะฮะกระเดื่องไม่มาอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้ cross ตัวเนี้ยไม่สามารถหาความถี่ตรงนั้นได้นะครับ หรือว่าตู้เรานะครับ บางทีเนี่ยเราต้องการลึกอีกนะครับ แต่นะครับตัวเสียงต้นทางเนี่ยมันส่งมาเนี่ยมันมันไม่มีเสียงนั้นมานะครับ เราก็เลยใช้ cross ปั่นตัวนี้เป็นตัวปั่นเสริม เพื่อให้ยกระดับเสียงนั้นนะได้ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น cross Turbo Boost หรือ cross รุ่นไหนก็แล้วแต่ตามท้องตลาดสามารถใช้ร่วมกับตัวปั่น Low ของผมได้หมดเลยทุกรุ่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเป็นแนวทาง ก็ใครสนใจก็ติดต่อตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับ ผมช่างหัส สวัสดีครับ